ดี หนูปากหวานแล้วใครเป็นเบาหวานแล้วเนี่ย อย่ายกมืออย่ายกมือ ยังสาวยังสาวกันอยู่ทั้งนั้น ฮะใครเป็นเบาหวานไม่รู้อะแต่ป๋าหนูเป็น ฮะ สาวบันไดขึ้นไป ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนึกว่าพกถุงมาด้วยอ๋อข้อเข่า จ้าคุณแม่ ขอบคุณมากครับแม่ เป็นซองผ้าป่าวัดไหนเนี่ย คุณยายคุณยาย วัดไหนบอกด้วย วัดไหนเนี่ย ไม่เก็ตเขาไม่เก็ตเราจบไปโละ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  ฟังไม่ทันไม่เป็นไรอยากจะบอกตัวเองแก่สิ เรามาอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่มีทางแก่ ณตรงนี้ จ้ะ ดูหน้าจอตลอดนะขอบคุณครับถ่ายรูปไหมล่ะ ยายจ๋าถ่ายรูปก่อนเร็ว ยิ้ม อย่าทำหน้าดูกล้องนี้ด้วยครับยายจ๋ากล้องนี้ด้วยเขาห้ามเรียกแม่เขาให้เรียกยาย เรียกแม่ไม่ได้งอนอีกต้องเรียกยาย ฮะ ไม่ได้งอนนะโกรธหนักกว่างอนอีก โอ้โห เมื่อกี้ให้มาแล้วเลขอะไรเมื่อกี้เลขอะไรเก็บไปแล้ว โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่ แหวนเพชรนี่นะโอ้โห ยิ้มสวยๆเอาแม่ยิ้ม โอเคจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเพลงช้ากันสักหน่อยไหม